เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม PC Building Simulator นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ทำให้เราจำลองการประกอบคอมนะครับ มีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเครียดก็ลองเล่นเกมแนวอื่นดูบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยมาลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้ลงบ่อยมากนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราอยู่ในโหมด Free Build ซึ่งเป็นโหมดที่สามารถใช้ของในเกมได้อย่างอิสระนะครับ วันนี้ผมเลือกเคสมาแล้วนะครับ จะเป็นเคสของเหรียญลี่นะครับ อันนี้เราเปลือยมาแล้วนะครับ จะเป็นเคสแบบทรงธรรมดานะครับ พิมพ์นิยมทั่วไปเนาะ ก็จะเป็น power supply ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นฝากระจกนู่นนี่นั่นนะครับ โอเค เรามาลองเริ่มกันเลยนะครับ สเปควันนี้เราจะเอาแบบเวอร์ๆเลยนะครับ โอเค เรามาลองดูกัน เราจะเอาเป็นCPU นะครับ ที่เป็น AMD Threadripper นะครับ ซ็อกเก็ตที่เราใช้วันนี้จะเป็นซ็อกเก็ตแบบ TR4 นะครับสำหรับเมนบอร์ดเนาะ โอเค ก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกในเกมนะครับ TR4 นะครับ ขึ้นมา 5 ตัวนะครับ แต่ว่าเราจะเลือกเป็นของ ROG นะครับ มีของ Gigabyte ROG เราจะเป็น ROG แล้วกันเนาะ โอเค ใส่ไป CPU Threadripper นะครับ เป็น CPU ที่ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เป็นของทางฝั่ง AMD นะครับ โห ในโหมด Free Build มันขันช้ามากเลย ถ้าเป็นในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย Career เนี่ยมันสามารถมีอุปกรณ์ที่ทำให้เราแบบขันเร็วกว่านี้นะครับ มีอุปกรณ์ต่อสายไฟเร็วนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับ โอเค แล้วก็เรามาดูเรื่องของแรมกันนะครับ แรมเราง้างตัวสล็อตไว้ก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ เราจะมาเลือกเป็นตัวที่บัตแรมสูงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้มันเทพอยู่แล้ว มันใช้กับ Threadripper นะครับ จริงๆก็มีหลายยี่ห้อนะครับ มีเป็นKingston นะครับ Corsair Dominator นะครับ Corsair Vengeance G Skill นะครับ เราดู G Skill แล้วกันนะครับ G Skill เอาเป็นตัวที่เป็นมี RGB นะครับ RGB ดูบัตแรมกับความแรงนะครับ เอาเป็น 16 กิกนะครับ 16 กิก 16 กิกนะครับ 16 กิก ตัวแรงสุดจะเป็น 3866 นะครับ บัตอยู่ที่ 3866 3866 นะครับ แรม 16 กิกนะครับ ใส่ทั้งหมด 8 แถวนะครับ เป็น 128 กิกนะครับ ใช่วะ 16 16 32 64 นะครับ 64 128 ถูกต้อง ต้องมาใส่แรมทีละตัวนะครับ พิมพ์ชื่อไว้ก่อนนะครับ เวลามาเรียกตัวใหม่มันจะได้หาไม่ยากนะครับ สำหรับเกมนี้เนาะ โอเค ประกอบลงไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใช้ซอฟต์แวร์ในการ sync ไฟได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มันมีไฟในเกมนี้นะครับ เราจะแบบ RGB ไปเลยนะวันนี้ แล้วก็ CPU นะครับ มันมีตัวเดียวในเกมนะที่เป็น Threadripper นะครับ 1950X นะครับ เป็น gen แรกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ไปอย่างน้อยก็เป็น Threadripper นะครับ แรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของ เราใส่อะไรก่อนดี ใส่เป็น power แล้วกันนะครับ ใส่เป็น power ก่อนแล้วกันนะครับ power นี่เราจะเป็นตัว ที่มันวัตต์เยอะๆหน่อยนะครับ 1,200 1,200 จะมีทั้งหมดกี่ตัว มี 4 ตัวนะครับ เอาเป็นของ TT นะครับ Thermaltake รู้สึกตัวนี้จะมีไฟ RGB ด้วยนะ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อมาเลยก็คือตัวของการ์ดจอนะครับ การ์ดจอเนี่ยก็จะมี หลายรุ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการ์ดจอแบบธรรมดานะครับ จะเป็นการ์ดจอแบบที่มีซิงค์ลมติดมานะครับ แต่วันนี้เราจะใช้เป็น บล็อกน้ำนะครับ เราต้องเลือกที่ในหมวดของบล็อกน้ำนะครับ การ์ดจอ แน่นอนครับ เราใส่เป็นตัวแรงสุดภายในเกมก็คือ 2080 Ti นะครับ ในเกมมันยังมีแค่นี้อยู่นะ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่ไม่รู้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็นของAlpha Cool นะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เราจะใส่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ จริงๆ น่าเสียดายนะถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นแนวตั้งอ่ะ ซึ่งเคสตัวนี้มันสามารถใส่แนวตั้งได้นะครับ เนี่ยจะวางอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเดียวมันจะไม่แรงนะครับ เราใส่เป็น 2 ตัวไปเลย โอเค เดี๋ยวเราลืมอะไรไปเนี่ย ต้องใส่ มันชอบเป็นเล็งตรงแนวตั้งให้เรานะครับ เนี่ยผมเบื่อมากเลย อ่ะโอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ์ดจอที่เป็นwater block นะครับ ชุดน้ำเราลองใส่แท้งน้ำดูนะครับ แท้งน้ำแท้งน้ำแท้งน้ำ โอ้มันค่อนข้างจำกัดนะมันใส่แท้งน้ำใหญ่ๆไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เราเอาตัวที่มีไฟ RGB ไว้ก่อนนะครับ นี่แทงน้ำ EK นะครับ ติดตรงไหนได้อะ ติดตรงไหนได้วะ เรียบร้อยครับ <laughs> ติดไม่ได้ครับ เคสมันเล็กไปนะครับ ไม่เป็นไรงั้นเราเอาการ์ดจอเหลือตัวเดียวแล้วกันนะครับ การ์ดจอเหลือตัวเดียวก็แล้วกัน โห มันใส่ชุดน้ำไม่ได้ มันต้องใส่แบบ มันต้องใส่มอนมันต้องใส่ ตัวแทงน้ำแนวตั้งนะครับ ต้องเอาตัวนี้ออกด้วย เอาไป ออกไป RGB นะครับ วางได้ยัง เรียบร้อยนะครับ งั้นไหนๆเราก็เหลือการ์ดจอแค่ตัวเดียวแล้วเราก็ ลองเอามาใส่แนวตั้งดูนะครับ น่าเสียดายนะครับ เราอยากให้มันสุดนะครับ อยากใส่การ์ดจอ2ตัว แต่ว่ามันดันติดชุดน้ำนะครับ จริงๆมันใส่ได้นะ ก็ใส่เป็นซิงค์ลมธรรมดานะครับ แต่ว่าไม่เอา เราจะใส่เป็นชุดน้ำด้วยวันนี้นะครับ CPU 2080 Ti นะครับ ตัวนี้ ใส่แนวตั้งดู แนวตั้งก็ติด <laughs> ถ้างั้นแนวนอนเหมือนเดิมก็ได้ โห เคสเล็กฮะ เสียดายนิดนึง โอเค แล้วก็ เราใส่ตัว บล็อกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลืม อย่าลืมทาซิลิโคนนะครับ กดซิลิโคนไปก่อน แล้วก็ มาตัว water block นะครับ water block CPU block ดิ มา water block อะไร water block ก็คือรวมๆนะครับ แน่นอนนะ เราจะเอาตัวที่เป็น RGB นะครับ เราจะคัดมาก่อน ตัวไหนที่ไม่ใช่ RGB เราให้ตกรอบไปเลย ตัวนี้แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นของยี่ห้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็คือในส่วนของ หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำเนี่ยใส่ได้3ตอนนะครับ แน่นอนเราจะเอาที่เป็นตัว RGB มาก่อนเลยนะครับ RGB เราจะคัดเป็นพิเศษนะครับ มีเป็นของ EK นะครับ ตัวนี้แล้วกัน ชุดน้ำ3ตอนนะครับ จริงๆเราใส่เป็นชุดน้ำที่เป็นชุดน้ำปิดก็ได้นะ ชุดน้ำปิดมันก็เทพนะครับ ชุดน้ำปิดมันจะมีตัวที่เป็น ของ NZXT นะครับ มันจะบอกความร้อนของ CPU เนี่ยเป็นดิจิตอลเลยนะครับที่หน้าปั๊ม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาใส่ในส่วนของ อะไรนะ storage กันก่อนนะครับ เราจะใส่เป็น M.2 นะครับ1 เทราไบต์ M.2 MI2 อะไรล่ะ M.2 อ่ะ1 เทราไบต์นะครับ ใช้1 เทราไบต์ก็พอ ไม่ต้องใช้เยอะฮะมันไม่ใช่คอมจริงแล้วเนาะ อุ้ยตัวนี้ค่า read ค่อนข้างสูงนะครับ 4,800 อ่ะ สำหรับเมนบอร์ดตัวนี้จะใส่ตรงนี้นะครับ จะใส่ข้างในนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันติด การ์ดจอนะเพราะเราใส่การ์ดจอไปแล้ว <laughs> ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็เรามาลองเสียบสายไฟเลี้ยงดูก่อนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆน่าจะพอแล้วนะครับ ผมคิดว่า ไม่ใช่พอแล้วเขาเรียกว่าอะไร สมบูรณ์แล้วนะครับ สเปคเราโอเคแล้ว มีแรม มี CPU มีการ์ดจอนะครับ เมนบอร์ด power ก็เปิดเครื่องติดแล้วนะครับ แล้วก็ตัว หน่วยความจำนะครับ เราใส่ SSD ไปแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็มาลองเดินชุดน้ำดูก่อนนะครับ เดินชุดน้ำดูก่อน เราจะเอาเป็นท่อแบบ เอาเป็นท่อแข็งนะครับ ท่อแข็ง ท่อนี้ผมจะชอบใช้เป็นท่อแบบท่อใสนะครับ แล้วก็ใส่น้ำสี อยากดูน้ำวิ่งมา เอาเป็นท่อที่เป็นท่อดัดนะครับ โอเค น้ำผมไม่รู้ว่ามันออกตรงไหน ลองเดินมั่วๆดูก่อน เดี๋ยวเราท่อในดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าท่อในมันน่าจะ เดินง่ายกว่าจะวนเข้าท่อนอกใหม่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องดัดเยอะ แล้วก็ ออกตัวนี้แล้วกันนะครับ ออกตรงนี้ มาเข้าการ์ดจอนะครับ คือไม่รู้นะในน้ำแบบที่เป็นลูปเดียวนะผมคิดว่าควรจะเข้าการ์ดจอก่อนแล้วค่อยเข้า CPU นะ อันนี้ผมคิดว่า นะครับ หรือไม่ทางที่ดีก็ถ้าเกิดจะประกอบของจริงนะครับ ในการใช้งานจริงก็ควรจะ แยกลูปไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีแท้งอย่างแท้งเดียวอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเข้าการ์ดจอก่อนนะในความคิดผมนะ โอเค ชุดน้ำอันนี้ผมไม่ได้ดัดเลยนะ อันนี้คือเป็นของเกมที่มันแบบร่างมาให้นะ คือเกมมันจะค่อนข้างยิงตรงนะครับ จะมีท่อสุดท้ายเนี่ยที่มันจะค่อนข้างยากหน่อย ต้องดัดอีกแล้ว นี่ไง ท่อนี้เลยที่ค่อนข้างยากนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็ <laughs> ตลกว่ะ เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน ติดอะไรเอ่ย ไม่ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ติดแล้ว แต่มันดูแปลกๆนิดนึงนะ ผมเดินชุดน้ำไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เราจะ ประหยัดเวลาหน่อยนะครับ เราจะไม่ดัดให้มันสวยมาก โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เราก็ปล่อยไว้นะครับ แล้วเราก็มาลองใส่น้ำดูนะครับ น้ำผมจะใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ลองใส่ดูนะครับ แล้วก็ โอเคครับ น้ำมาลองไล่ระบบดูแหละ น้ำอะ โอ้ย ผมยิงผิดว่ะ น้ำมันไปเข้าหม้อน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้า CPU แล้วก็มาลงการ์ดจอ โอ้ผมไอ้นี่ลูปผิดอะ ผมหลงทิศไง หลงทิศไอ้ตัว ปั๊มน้ำนะฮะ จริงๆอะผมอยากให้มันยิงเข้าการ์ดจอก่อนแล้วค่อยเข้า CPU นะครับ แล้วก็เข้าหม้อน้ำ แล้วก็กลับมาที่แท้งนะครับ โอ้ ผมพลาดเลยอะแต่ไม่เป็นไรครับ เรารู้หลักการแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เราพลาด ไม่เป็นไร ขี้เกียจเดินใหม่ละ มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ แต่จริงๆก็มันก็ไม่ควรนะครับ ควรจะเข้าตัว การ์ดจอก่อนนะครับ ในความคิดผมนะ โอเค ชุดน้ำเรียบร้อยนะครับ เราก็มาลอง ติดพัดลม RGB ดูนะครับ RGB อ่ะเรียบร้อยนะครับเราใส่พัดลมไปแล้วเราก็ลองต่อสายไฟดูนะครับว่ามันจะใส่ได้เต็มไหม ปึ๊บ พัดลมนะครับ มันจะติดครบหมดนะคิดว่า แล้วเราก็มาลองลง Windows ดูครับ เราไม่น่าลืมอะไรนะครับซิลิโคนเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วเราเปิดเครื่องให้ติดก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเก็บงานนะประกอบพวกอะไหล่เข้าไปเหมือนเดิมเนาะ โอเคแล้วก็ แฟลชไดรฟ์อยู่ไหน ลง Windows ดูครับ ตอนนี้เนี่ยคือมันยังเซตเป็นสีแดงอยู่นะ โอเคครับเรามาลองซอฟต์แวร์ที่ ทำให้เราปรับสีได้นะครับ โอเค เครื่องนี้เราจะไม่รัน 3D Mark นะครับเราจะเอาประกอบไว้เฉยๆ เราจะเอาเซตเป็นสีน้ำเงินนะครับเหมือนกับน้ำที่เราเดินไว้ โอเคแล้วก็ select all นะครับ สีน้ำเงิน อ่ะมาดูกันว่าเครื่องเป็นไง เฮ้ยค่อนข้างสวยนะพอแบบสีเดียวกันแล้ว โอเคเลย ชุดน้ำนี่เดินเรียบๆนะเดินแบบแนวแบบยิงตรงนะครับใช้ท่อน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ย ตัวนี้สเปคค่อนข้างโหดนะครับ Threadripper แล้วก็แรมเนี่ย128นะครับไม่รู้ว่าเอาไปเปิดแท็บกี่หน้านะครับ โอเค แล้วก็มาเก็บงานนะครับใส่อุปกรณ์ที่เหลือไป โอเคเรียบร้อยนะครับลองเปิดเครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งดู ว่าเครื่องมีปัญหาไหม เราไม่ได้ลงซอฟต์แวร์อื่นไว้นะครับเรามาลองเล่น ตัวของ 3D Mark กันไหมว่ามันได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้2ตัวนะครับ เราจะลงเป็น GPU Tuner นะครับ แล้วก็ เป็นตัวทดสอบ ตอน Overclock นะครับแล้วก็จะลองเป็น 3D Mark ไว้ด้วยนะครับแต่ 3D Mark มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะ เดี๋ยวผมจะ skip ให้แล้วกันนะครับโอเคเราก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ เรียบร้อยครับ สกอร์ของ 3D Mark นะครับสำหรับเครื่องที่เราประกอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ 13,700 นะครับ 4 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับเคสตัวนี้ก็ทำมาเล่นๆนะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายที่ตัว ชุดเคสทั้งหน้ามันไม่ sync ไฟกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เราถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเรียบเนียนนะครับ ชุดน้ำนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ เน้นแบบแนวแบบยิงตรงไม่ได้แบบยิงโค้งไปโค้งมาเท่าไหร่นะ ไม่ได้เล่นลูกเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลัวจะเสียเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่เราประกอบกันในการทำคลิปนะจริงๆผมก็ประกอบเล่นอยู่บ้างนะครับสำหรับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวก่อนหน้านี้นะครับที่ประกอบไว้นะครับ อันนี้จะเป็นเคสอะไรเนี่ย เป็นเคสแบบเขาเรียกว่าตู้ปลานะครับ <laughs> ตู้ปลาเอาวันนี้ก็เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาเล่นเกม PC Building Simulator นะครับ ก็เป็นเกมการจำลองประกอบคอมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปลองหาเล่นดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว